ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมก็ กลับมาพบกับเกม Garena Free Fire การแข่งขันส่วน 6 หาคนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน เป็น EP ที่ 6 เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว EP สุดท้ายในการคัดเลือกที่ อะไรนะ ผู้ที่มีแต้ม 10 คนสุดท้ายนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่าจะมีใครบ้างนะผมป่ะ รอบนี้อยู่ในเกม แดนชำระบาปนะฮะพี่น้อง ซึ่งอยากจะบอกว่าผู้ที่น่าจับตาดูที่สุดก็คือแบบนี่ไง อันดับหนึ่งนั่นน่ะใครวะ บาหวานดีเจอะครับถ้า EP นี้เขาได้ที่1อันนี้คือ4 EP ติดแล้วอะสัปดาห์ที่แล้ว2ครับผมแล้วสัปดาห์นี้ก็โหพี่น้องอันดับ2อันดับ3กรุณาไปตักคะแนนมันหน่อยนะพี่น้องบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะดูแต่บาหวานดีเจนะผมว่าเขาอยู่ที่ไหนนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผม CN ชาวนี่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็อยากจะบอกว่าหมูป่าทำดีมากนะฮะ คนแรกครับผมทิวสเดย์99เอ้าอัมบออยู่ไหนวะอัมบอไม่มาเหรออัมบอก็มานะฮะ อายุโอเคครับผม อาเพียครับผม M4 ครับผมใต้ต้นมะม่วงครับผมโอ้โหหน้ากากไก่เฮ้ยใช่เปล่าวะ <laughs> โอ้โหพี่น้องบาหวานดีเจครับผมผู้ที่มีสัตว์ลายบอกเลยว่าใช้ปืนลายยิงก็เข้าไม่เข้าจริงๆด้วยนะฮะโอ้พี่น้อง CN ชาวอยู่ในที่ที่เขาไม่อยู่จริงๆก็เลยตายนะฮะพี่น้องดูนี่ฮะโหเอเคดากอน พี่น้อง เจอกันนะฮะ มาจับตาดูกันที่คนแรกเลยนะผม ทิวสเดย์99ยังไม่โดนนะฮะ PE ตัวหมูป่ายังไม่โดนนะฮะ P RU OK ป่าเทเฮ้ยใครโดนแล้ววะนะ อาพอโลอัมบอราชาติงกอตไปที่ลงเรื่อยนะฮะผมติงตองนะฮะโอ้ติงตองอีกไม่กี่วินาทีจะได้เจอกับอาเพียนะผมกำลังตามหลังติดคุณมานะผมอาเพียไปซ้ายสุดนะฮะใต้ต้นมะม่วงก็เจอแล้วผมลงเรื่อยอีกแล้วนะผมโอ้ใต้ต้นมะม่วงกำลังจะไปว่ายน้ำที่ซ้ายสุดเลยนะผมบาหวานดีเจเจอกันที่บาซิเลียนะผมซีเอ็นชาวซีเอ็นชาวโอ้โหอยู่ไหนวะ ลงตีเลนนะฮะ พีอัตัวบาซิเลียครับผมเจอกันได้นะฮะอันดับ1อันดับ3นะฮะหมูป่าครับผม หมูป่าลงหิงอ่อนครับผม S18 บวกทุ่งหญ้านะฮะทุ่งหญ้าอันดับ2ของตารางสัปดาห์นี้หรือว่าตารางคะแนนอันดับรวมกันหมดเลยนะครับผม CP01 ครับผม อยู่ที่โลนหิงอ่อนครับผม PS ท่านโนครับผมผู้ที่ใช้แต่ฟอกหรือเปล่านะใช้หน้ากันหมาด้วยนะฮะพี่น้อง อายุโอเคป่าเทพครับผมโอ้โหทางแย่นะฮะ S18 บวกอีกหนึ่งคนนะผมอยู่ที่ที่ตั้งแคมป์ใครเปิดแล้วนะอพอลโลนะผม อัมบอนะผมอัมบออยู่บาซิเลียผมอันดับหนึ่งนะผมราชาอายุโอเคราชาโนหนึ่งครับผม อาเพียเจอปะ อาเพียเจอน่าจะเจอกับติ้งตองนะเมื่อกี้ไหนวะ เอ้าติงตองอยู่ไหนจ๊ะ ติงตองอยู่นี่นี่เองโอ้โหพี่น้อง อยู่ดับเพลิงนะผม อาเพีย หน่วยดับเพลิง เฮ้ย ใครวะใครวะใครวะ พี่อัดตัวหรือเปล่ากำลัง ใส่ใครวะเนี่ยอ๋อทุ่งหญ้าเฮ้ยทุ่งหญ้าครับผมเจอกับไอ้นี่ไง S18 บวกอันดับ2ของตารางอันดับ3ครับผมอันดับ2อันดับ3กำลังจะปะทะกันอีกไม่กี่วินาทีครับผมอยู่ที่บ้านฟาร์มนะผมอยู่ที่บ้านฟาร์มกำลังจะเข้าไปชาร์จเข้าไปชาร์จพี่อัดตัวเข้าไปชาร์จทุ่งหญ้านะผมบอกเลยว่าไปทางด้านขวาหมดแล้วนะผมโอ้โหยิงอะไรครับผมยิงโอ้3A 3A เจ็บหนาวโอ้โห พี่อัดตัวได้เตะ S18 บวกออกจากเกมเป็นคนแรกเลยนะพี่น้องโอ้โหอันดับ2บอกเลยว่าคะแนนล่วงมากเลยนะฮะ โอ้ พี่น้องครับ พี่อัดตัวกำลังโอ้ไม่ธรรมดานะผมเทียสเดย์99ครับผมทุ่งหญ้าบงนะฮะ มังกรชี2020โอ้โหอยู่ที่โปรเฮาส์ชิวๆคนเดียวเล่นน้ำกันดีกว่านะฮะดีเจไนท์ครับผม หน่วยดับเพลิงบนโอ้หน่วยดับเพลิงบนอยู่ที่ภูเขาบอกเลยว่าอีกไม่กี่วินาทีจะได้ลอยกับ ติงตองแล้วเนาะติงก๊อตเนาะ ติงก๊อตได้เปลี่ยนไปที่เซนทรัลเรียบร้อยแล้วผมอาเพียครับผมอาเพียอยู่ที่โดยดับเพลิงนะผม ใต้ต้นมะม่วงเลขอะไรวะเนี่ย ใต้ต้นมะม่วงเลขอะไรวะว่ายน้ำอยู่อ่ะใต้ต้นมะม่วง โอ้โหลงเรื่อยครับผมใต้ต้นมะม่วงเป็นอะไรวะเนี่ยฮะจะแคมเหรอ ฮะใต้ต้นมะม่วงทำอะไรวะเนี่ย ไปเก็บมันเลย ไปเก็บมันเลยครับผมอยู่ไหนบาวานดีเจบาซิเลียคนที่น่าจะเข้าไปใกล้ได้ที่สุดก็คือใครนะ พี่ไม่ใช่ปายุโอเคไม่ใช่ โอ้อพอลโลยิงใครครับ อัมบอกหรือเปล่าบาซิเลียเฮ้ยอัมบอกมาที่บาซิเลียไว้พี่น้องต้องรับมาหน่อยดิบาวานดีเจบาวานดีเจขึ้นไปทางด้านขวาครับผมอัมบอกอยู่บ้านสามช้างน่ะ อัมบอกอยู่บ้านสามช้างครับผม บาวานดีเจบาวานดีเจ อยู่ไหนครับนี่แหละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยอัมบอกไม่เห็นนะอัมบอกว่ามันฟาร์มของอย่างเดียวอ่ะพี่น้องดูดิลูกซองอะไรวะเนี่ยสกาอะไรวะเนี่ย โอ้โหพี่น้อง มาดูบาหวานดีเจนี่อ้าว UMP ไอ้เหี้ยแม่งบาหวานดีเจเล่นแต่ VS ว่ะ โอ้ <laughs> ปืนที่ถนัดที่สุดว่ะพี่น้องมีการสกิดเข้ามาด้วยเอาเลยเอาเลยวิ่งตรงเข้าไปเลยบาหวานดีเจอันดับหนึ่งครับผมเรามาดูกันนะผมเมื่อกี้ก็5 คิวโอ้ รอบนี้จะได้อันดับหนึ่งอีกหรอวะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง โอ้มาดิมาดิโอ้โจเซฟนี่หว่าพี่น้องคิดว่าอะไรถึงวิ่งเร็ว โอ้กำลังจะเข้าไปทาร์แล้วนะผมอัมบอกเตรียมตัวตั้งรับด้วยโอ้อัมบอกโดนโอ้โดนสกิดเข้าไปครับผมโดนสกิดเข้าไปอัมบอกก็โดนสกิดเข้ามานะอัมบอกโดนอัมบอกเจ็บนะเจ็บนะเลือดเหลือโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย140อ่ะดูดิปั๊มยาอยู่ครับผมจังหวะนี้ปั๊มยาอยู่ดีเจไนท์ดีเจไนท์เออดีเจไนท์วะบาวาดีเจโหแม่งชื่อมึงนี่ดีเจสองคนเนาะก็เลยงงนะผมมาดูทางด้านของอัมบอกนะผมที่เขาจะมีวิธีอยู่หลังกำแพงครับผมที่อัพเกาะครับผมอยู่หลังกำแพงที่อัพเกาะอยู่หลังกำแพงกำลังจะเปลี่ยนที่ขณะนี้โดนสกิดเข้าไปอัมบอกโดนสกิดเข้าไปบอกเลยว่าไม่รอดครับผมไม่น่ารอดอยู่ที่ต้องเอาก้อนหินไอวอลไปหนึ่งลูกไอวอลไปหนึ่งลูกไอวอลโอ้โห ถูกเบาหวานดีเจเตะออกจากเกมเป็นคนที่2นะครับผมอัมบอต้องขออภัยด้วยผม บอดีนครับผมบอดีนนะฮะโอ้โห ติงก๊อจะเข้ามาแจมติงก๊อกลับหลังเลยครับผมถ้าอยากได้แต้มบอกเลยว่าอะไรมาใต้ต้นมะม่วงกำลังโอ้ ไม่มีของอะไรเลยอะแต่ไปที่เมืองหินเรียบร้อยแล้วนะผม โอ้ มาแล้วผมมาดูทางด้านของซีเอ็นชาวครับผมที่อยู่ที่ลานสกีนะฮะ ลงตีเหล็กเว้ย อาเพีย หน่วยดับเพลิง ใต้ต้นมะม่วงไม่ทำอะไร อายุโอเคราชาโนหนึ่งอยู่ที่ป้อมนะฮะอยู่ที่ป้อมของโปเฮานะผมอพอลโลนะผมอยู่ที่ทุ่งหญ้าผมอพอลโลอยู่ที่ทุ่งหญ้ามาดูทางด้านของอันดับ2ของเกมที่แล้วหมูป่าอยู่ที่ไหนครับหมูป่าอยู่ที่ไหนครับผมหมูป่าอยู่ที่ลงหินอ่องครับผมพีอัดตัวอยู่ทุ่งหญ้าเฮ้ยได้เจอกับอพอลโลอีกไม่กี่วินาทีครับผมอพอลโล โอ้อพอลโลอยู่ข้างบนบนขวาของพีอัดตัว ทุ่งหญ้าไปนี่เลยอยู่ด้านซ้ายนู่นน่ะอยู่ด้านซ้ายนู่นนะครับ ครับผมอ่ะใครอยากรู้อะไรของใครบอกมาได้นะผมพี่น้อง ถามมาได้ครับผม ใต้ต้นมะม่วงครับผมอยู่ที่เมืองหินครับผมซีเอ็นชาวโอ้ซีเอ็นชาว สกิดหรือไม่ไม่สกิดว่ะแม่งมีคนขับรถไปต่อหน้าแม่งไม่สกิดเว้ย บาวาดีเจครับผมบาซิเลียอีกแล้วนะโอ้บาวาดีเจ ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้สองเด็กไอครับผมพี่น้อง AW เหรอหรือว่าอะไรเนี่ยปืนเจาะไอวอลเปล่า อู้ AW หรือเปล่า บาเล่เนาะบาเล่ AW ครับผม เกาะ4หมวก3โจเซฟวินเลวฮายาโตะ เฮ้ยพี่น้องบอกเลยว่าคนนี้ ต้องประหยัดกระสุนปืนว่ะพี่น้อง มาดูทางด้านของอาเพียโอ้โหอาเพียโคตรแข็งเลยว่ะพี่น้องดูดิโอ้โหหน่วยดับเพลิงด้านหลังนู้นน่ะมันกำลังจะไปว่ายน้ำมา อยู่หลังภูเขานู่นเลย ติงกอล์ฟครับผมสนามกอล์ฟนะผมติงกอล์ฟสนามกอล์ฟครับผมราชาโนหนึ่ง ราชาโนหนึ่งครับผมอพอลโลไหนปะทะหรือยังโอ้ยอพอลโลราชาโนหนึ่งไง ไม่ใช่นะฮะไม่มีใครอยู่ครับผม อาเพียโอ้อาเพียไม่ปะทะว่ะเฮ้ยแม่งปืนโคตรดีเลยว่ะอาเพียนี่ดูดิ AK โอ้โหดักคอนเลยอะครับบาหวานดีเจบาหวานดีเจ โอ้โหแม่งวิ่งคือวิ่งบาซิเลียจนไม่ขาแล้วอะหาคนอะอันดับหนึ่งอะไม่กลัวอะครับดูดิแม่งฟันดาบไปด้วยดูดิซอนเดไออะครับยิงสกิดเข้าไปอีกดิมานี่ดิ กำลังวิ่งล่าคนอะครับโอ้โหแม่งซีเอ็นชาวก็หนีจนขอบวงแล้วนั่นน่ะ <laughs> ขอบวงแล้วนั่นน่ะจะหนีไปไหนครับ มาดูทางด้านของทฤษฎี99ที่อยู่นอกวงครับผมโอ้โหนอกวงครับผมทฤษฎี99ดีเจไนท์ดีเจไนท์นอกวงดีเจไนท์อยากจะบอกว่าข้างหลังคุณมีตัวนะมีคนอยู่ป้อมนะ CP0 นี่ไง CP0 โอ้โหอยู่ที่ไหนวะเนี่ย CP0 อยู่ที่ทางแยกที่ป้อมลงมานั่นน่ะที่กำแพงยาวๆนั่นน่ะ PS ท่านนกโอ้โหผู้ที่เอ้าได้เปลี่ยนโอ้โดนสกิลเข้าไปโอ้โห PS ท่านนกใครวะเนี่ยใครอยู่ป้อมวะ ไม่น่ารอดว่ะพี่น้องหมูป่าเปล่าใครวะ โอ้โหพีอัดตัว พีอัดตัว ท่านโน้ต พีอัดตัวยิงใครวะ ท่านโน้ตครับผม โอ้โหท่านโน้ตท่านโน้ตโดนสกิลเข้าไปโดนสกิลเข้าไป ท่านโน้ตบอกเลยว่าอีกไม่กี่วินาทีจะได้ตายวงแล้วนะผมใครมาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อยพี่อัดตัวโอ้เลงไอ้นี่อยู่นี่ว่าป้อมนี่ว่า ใครวะอยู่ป้อม พีอัดตัวบอกว่า พีอัดตัวบอกว่าเจอกันท้ายวงครับผมขอหนีแล้วล่ะ เมื่อกี้อะไรวะ PS ท่านโนโอ้โหพอเลยก่อก็ไม่มีมัวก็มัวหนึ่งแล้วมาใช้หน้าหมาเหมือนคนอื่นอีกโอ้โหดูดิดูเลือดดิอยู่เสืออยู่เลือดสูดอยู่นอกวงอีก ฮะท่านแยกอะมาดิท่านโน้ตท่านโน้ตมีอล็อกนะอล็อกคิดว่าไม่สามารถช่วยคุณได้แล้วล่ะ CP ใครปะทะอยู่หมูป่า สกินปืนโคตรเท่เลยกำลังเลงหัวที่ ป้อมนะฮะ ใครวะน่ะใครอยู่ป้อมวะอพอลโลไม่ใช่ดีเจไนท์ก็ไม่ใช่อ๋อ มังกรชีอยู่นี่นี่ว่ะมังกรชีครับผมอยู่ขอบวงนุ่งเลย ป่าเทอายุป่าเทว่าผมอายุโอเคโดนกำลังลอยหลังเข้ามาไอวอลไปหนึ่งลูกครับผมโอ้โหสู้กันที่แม่น้ำนอกวงโอ้โหนอกวงโคตรเยอะเลยว่ะรอบนี้ใครวะไอวอลดามนั่นน่ะ ติงเกาะโอ้ติงเกาะกำลังปะทะกับอายุโอเคป่าเทโนหนึ่งครับผมกำลังจะวิ่งเข้าไปเอาหมูป่าได้เก็บใครครับ โอ้ ไม่ขึ้นชื่อเลยหมูป่า อายุโอเคป่าเทพครับผมลอล่าครับผมลอล่าโอ้สกิข้างบนอยู่เฮ้ยติงก๊อตลอยดิลอยดิลอยดิ ลอยมันอยู่ที่ไอ้บอลเนี่ยครับนี่ครับผมตรงนี้แหละครับผมตรงนี้แหละกำลังอายุโอเคต้องขออภัยด้วยนะผมถ้าเก็บคุณไปได้กำลังนี้โอ้โหพี่น้องป่า ใครวะเนี่ยอายุโอเคกำลังจะเข้ามาถามครับผมอายุโอเคป่าเทพครับผมนอกวงครับผมใครบ้าระเบิดวะเนี่ยติงก๊อครับผมติงก๊อติงก๊ออยู่ที่หน้าประตูโอ้โหเลือดเหลือ170นะฮะไหวหรือเปล่าฮะอายุโอเคป่าเทพมาดูทางด้านของติงก๊อโอ้โหเลือดเหลืองเต็มโอ้ก่อขาวก่อขาวก่อขาวระเบิดไปดิอพอลโลได้เก็บดีเจไนท์ไปแล้วนะผมโดนระเบิดหรือไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนสักอย่างเลยไม่โดนสักอย่างเลยจอไอวอเยอะไปจอไอวอเยอะไปจอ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 โอ้ไอวอบางพอมึงโคตรเยอะเลยฮะทำไมเยอะขนาดนี้มาจอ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 เอ้ายิงวัดดิยิงไว้ยิงวัดติงก๊อติงก๊อจะเก็บได้หรือไม่ติงก๊อจะเก็บได้หรือไม่ไอวอหนึ่งคันไอวอหนึ่งคัน19 19โอ้แต่ตัวตี สุดท้ายครับผมถูกติงก๊อเตะออกจากเกม ไปที่เรียบร้อยตาล่าเพิ่งเปิดนะฮะติงก็อยู่ที่นอกวงยาวไปครับผมมันจะมาจากทางทุ่งหญ้านะฮะมาดูทางด้านของอาเพียครับผมหน่วยดับเพลิงเหมือนเดิมครับผม ใต้ต้นมะม่วงขับรถโอ้ไม่กลัวนะผมก่อนหนึ่งไม่กลัวทำเป็นไม่กลัวบาหวานดีเจขับรถบาหวานดีเจกำลังปะทะกับหมูป่าใช่ป่าวะถ้ากูจำไม่ผิดสกินเปิดสกินเปิดบาหวานดีเจกำลังเข้าชาร์จบาหวานดีเจบาหวานดีเจอ่ะพอเอ้ยโอ้เก็บมาดิเก็บมาดิบาหวานดีเจไอ้วอลไปหนึ่งลูกหมูป่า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 จะเก็บได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายผมถูกบาหวานดีเจเตะออกจากเกมนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะครับผม โหหมูป่า โอ้โห MP คูณไอ้นี่นะโอ้ทิวสเดย์99เก็บใครฮะ ทิวสเดย์24 25โอ้โหท่านโน้ตเก็บท่านโน้ตไปได้โอ้คนนี้ สมควรตายนะฮะผม PE อัดตัวครับผม PE อัดตัวอยู่ที่บราซิเลียนะฮะ ติงเกาะครับผมติงเกาะบอกเลยว่าอีกไม่กี่วินาทีไอ้นี่จะมาแล้วนะทางด้านขวานะผมก็คืออัดตัวนั่นเองนะฮะ มาดูทางด้านของอาเพียครับผมที่อยู่ลงเลื่อยแล้วก็อยู่ที่นอกหมอนนะฮะใต้ต้นมะม่วงอยู่ที่ลันสกี บาหวานดีเจ บาหวานดีเจอยู่ที่บาซิเลีย3ชั้นนะฮะ ทิวสเดย์99อยู่ที่ทุ่งหญ้าครับผม พีอีอาตัวบาซิเลีย ติงกอติงกอนอกวงยาวไปบาซิเลีย โอ้โหอาเพียวอาเพียวอาเพียวตำแหน่งของคุณถูกเปิดเผยแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้กูเลยเอ้ยรอดไปได้นะครับผมอาเพียว โอ้โหมันน่าจะเข้าทางที่ตั้งแคมป์นะฮะ ใต้ต้นมะม่วงครับผมใต้ต้นมะม่วง ใต้ต้นมะม่วงลานสกินยาวไปครับผมลานสกินยาวไปอยู่นอกวงโคตรไกลอ่ะ อยู่นอกวงอ่ะครับ บาหวานดีเจ บาหวานดีเจดักใครไม่มีใครดักตอนนี้ก็เหลือ6คนสุดท้ายพีอีอัดตัวกำลังจะขึ้นไปที่ป้อมที่โอ้โหบาซิเลีย เทียวสเดย์99ที่สเดย์99ทุ่งหญ้าครับผมทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ายาวไปทุ่งหญ้ายาวไปติงเกาะติงเกาะ ติงเกาะข้างหน้าคุณก็คือพีอัดตัวนั่นเองนะครับผมที่อยู่ป้อมนะฮะระวังตัวด้วยนะผมมันอยู่ไกลอยู่นะไม่ต้องไปกลัวนะผม มันอยู่ไกลอยู่นะพีอัดตัวนี่ไงอยู่ป้อมเชียวๆโอ้โหแม่งเก็บของเชียวๆอะครับ พี่อัดตัวครับผมด้านหลังติงเกาะกำลังจะเข้ามาชาร์จคุณนะผมทางภูเขาที่คุณมองอยู่ทางนั้นแหละครับนี่ครับผมทางนี้แหละครับผมติงเกาะครับผมติงเกาะติงเกาะ อาเพียอาเพียโอ้โหอยู่ที่แม่น้ำเลยผมใต้ต้นมะม่วงครับผมได้เจอกับอาเพียแน่นอนครับผม เฮ้ย ใครวะเนี่ยมาดิบางวันดีเจไปดิไปดิน่าจะเป็นชูชูเลย
เยเพ
พีอัดตัวครับผมไม่ใช่ทฤษฎี99ทฤษฎี99ใต้ต้นมะม่วงไม่ใช่บาหวานดีเจคนที่อยู่กับคุณก็คือทิวสเดย์99หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะผมเอ้าติงก๊อกหายไปไหนวะติงก๊อกข้างหน้าคุณก็คือทิวสเดย์99กำลังวิ่งกับคุณนะผมข้างหน้าคุณทางด้านซ้ายป้อมก็มีพีอัดตัวนะผมพีอัดตัวนะผมทิวสเดย์99กับลันกับลูกนาดูหลามด้วยโดนสกิเข้าไปไอ้วัวบ้าหนึ่งลูกโอ้โหติงก๊อกสกิเข้าไปมาดิยิงวัดดิยิงวัดดิมาดิทิวสเดย์99กำลังยิงวัดยิงวัดโอ้โหใครวะพีอัดตัวนั่นเองนะผมคนที่อยู่ป้อมขนาดนี้ทิวสเดย์99ไม่มีที่จะไปแล้วกูอยู่ในวงแล้วมึงว่ามึงมายิงกันทำไม ทิวสเดย์99ไปอย่าไม่มีเป้าหมายเลือดล้นนะไปแบบนี้เลือดไม่เหลือนะ เดี๋ยวติง99ครับผมเดี๋ยวขวาเข้าไปแล้วผมโอ้โหมาอยู่ที่ต้นไม้ครับผมจังหวะนี้จะสกิดได้หรือไม่ข้างหน้าคุณนะผมทิวสเดย์99อยู่ข้างหน้าคุณทิวสเดย์99อยู่ข้างหน้าคุณลงมาขึ้นมาไอ้วอพ้นหรือไม่ไอ้วอไอ้วอไม่โดนวนมาแล้วนะผมวนมาแล้วทิวสเดย์99กำลังปะทะกับติงกอนนะผม ทิวสเดย์99ได้เข้าวงแล้วโดนสกิดเข้าไปโดนสกิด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 โอ้โหติงกอสกิดเข้ามาสกิดเข้ามามานี่ดิกูอยู่ในวงแล้วมานี่ดิติงเกาะมือมานี่ดิพีอัดตัวครับอยากจะบอกว่าโอ้ เสียชีวิตเว้ยอาเพียเสียชีวิตครับผมโอ้ พีอัดตัวกำลังจะลอยทิวสเดย์99ครับผมอย่างเชียวๆนะผมพีอัดตัวกำลังจะลอยทิวสเดย์99อย่างเชียวๆบาหวานดีเจเจอใครครับบาหวานดีเจที่ตั้งแคมป์ใครครับผมมานี่ดิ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 ใต้ต้นมะม่วงนี่เองคิดว่าใครใต้ต้นมะม่วงนี่เองนะผมพีอัดตัวลอยดิลอยดิทางด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ยมี2คนเลยก็คือติงก๊อกกับทิวสเดย์99นั่นเองทิวสเดย์99กำลังจะขึ้นมาช้ากับโอ้ พี่อัดตัวครับผมกำลังจะขึ้นมาช้ามาดิดิมาดิดิโอ้4 5 5 3 4 5 5 3เข้าหัวแล้วทิศเด99จะเข้าไปชาร์จต่อหรือไม่ทิศเด99จะเข้าไปชาร์จต่อหรือไม่โอ้โหพี่อัดตัวมึงหายหัวไปไหนแล้ววะ <laughs> พี่อัดตัวบอกว่าขอขึ้นป้อมก่อนนะฮะ ขอขึ้นป้อมครับผม โอ้ติงกอครับผมจะเข้ามาแจมหรือไม่จะเข้ามาแจมหรือไม่สองคนนั้นกำลังปะทะที่ป้อมนะผมกำลังปะทะที่ป้อมด้านซ้ายคุณครับผมด้านซ้ายคุณนี่ครับผมสักขบเข้าไปเลยสักขบเข้าไปสักขบเข้าไปบาหวานดีเจบาหวานดีเจโอ้ บาหวานดีเจเลี้ยวซ้ายเลยผมเลี้ยวซ้ายเลยถ้าอยากเจอคน4คนที่อยู่ด้วยกันนะผมเลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายโอ้โหบาหวานดีเจอยากจะบอกว่า <laughs> บาหวานดีเจติงกอครับผมรางวัลโดนบาหวานดีเจด้วยนะครับผม <laughs> บาหวานดีเจบอกเลยว่าร้อยฟรีอะครับใต้ต้นมะม่วงโอ้บอกเลยว่าอยู่แต่ที่เดียวครับผมใต้ต้นมะม่วงกำลังจะขึ้นไปชาร์จบ้านเฮ้ย ระเบิดยาวไประเบิดยาวไปมาดิใต้ต้นมะม่วงโดนถูสกีด้วยติงกอหรือเปล่าระยะไกลก็น่าจะเป็นติงกอโอ้อยู่ที่ไหนกันหมดครับผมบาวานดีเจบาวานดีเจสกีก็มาเทสเด99ติงกอได้เก็บใต้ต้นมะม่วงไปแล้วนะผมพี่ตัวอยู่แต่ป้อมนะผมบอกเลยว่า4คนสุดท้ายนี่ไม่ธรรมดาผม โอ้กำลังเล็งหัวติงกอครับผม150 150 150 ครับผมบาวาดีเจนะผมติงก๊อตโอ้โหเลือดสาดเลยอะครับโอ้โหโรนัลโดช่วยได้โรนัลโดช่วยได้ครับผมโดนซูสเกะเอามาอีกลูกนึงโอ้โหพี่น้องใครว่าที่สเกลโอ้พี่อัตัวนะผมที่เข้ามาสเกลพี่อัตัวสักการุณาระวังด้วยนะผมเพราะว่าอยู่แต่ที่เดียวนะผมทิศเด99ผมทิศเด3คนสุดท้ายนะผม3คนสุดท้ายติงก้อนนะผมบอกเลยว่าทิศเด99ได้เปรียบมากเลยนะผมที่จะลอยทางด้านซ้ายและด้านขวานะผมบาวานดีเจอยู่ที่แอร์ดอครับผมกำลังจะวิ่งเข้าวงมานะผมกำลังจะวิ่งเข้าวงมา วิ่งเลยครับผมติงก็วิ่งซ้ายเลยครับผมเพราะสองคนนั้นมากำลังจะปะทะกันอยู่แล้วนะผมกำลังจะปะทะแล้วไม่มีใครเขาอยู่ที่ก้อนหินแล้วผมวิ่งเลยครับผมวิ่งเลยวิ่งครับผม บางวันดีเจกำลังจะเข้าไปปะทะกับเทียสเด99เทียสเด99อยู่บองหัวคนโอ้ทิสเดลจะตนหรือไม่การวันนี้ไอวอไปหนึ่งโลไอวอโอ้ ปืนอะไรวะนะ โอ้โหพี่น้อง ติงก๊อครับผมเข้ามาลอยเลยครับผมติงก๊อเข้ามาลอยเข้ามาลอยติงก๊อจะเข้ามาลอยได้หรือไม่ไผ่ตันเอาขวานี่ครับผมโอ้โห โอ้ติงก๊อได้เตะอันดับหนึ่งไม่ใช่ครับผมโอ้ขณะนี้ติงก๊อกำลังปะทะกับบาวานดีเจผู้ที่มีคะแนนเยอะที่สุดแล้วก็ติดอยู่อันดับหนึ่งเยอะที่สุดนะผมบาวานดีเจอยู่ทางต้นไม้ข้างล่างนะผมบาวานดีเจไปทางด้านขวาแล้วนะผมติงก๊อครับผมอยู่ด้านหลังคุณครับผมอยากจะบอกว่าบาวานดีเจโคตรได้เปรียบเลยโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย ติงก๊อกครับผมติงก๊อกอยู่ทางด้านขวาของคุณครับผมโอ้นี่ไงต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับผมจังหวะนี้ บางวันที่เจสกิลหรือไม่จะสกิลหรือไม่ปืน F79 ปืน F19 ไอวอลไปหนึ่งโลเอาระเบิดเอาระเบิดไปดิเอาระเบิดไม่โดนก็ให้มันรู้ไปไม่โดนก็ให้มันรู้ไปโอ้โหถอยหลังใต้ไอวอลบางวันดีเจบอกเลยว่าสเต็ปดีมากนะผมเรามาดูทางด้านของติงชาแนลที่เขาจะใช้วิธีการในการโจมตีอันดับหนึ่งของพวกเราจังหวะนี้ลูกตองไปหนึ่งโล สุดท้ายครับผมถูกบางวันที่เจเตะออกจากเกมแล้วคนนี้คือเป็นผู้ที่มีชีวิตเราเป็นคนสุดท้ายผู้ที่มีแต้ม เยอะที่สุดนะผม MVP ใครครับ โอ้พี่น้อง CEP ติดเลย โอ้ พี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะผมในการเก็บแต้มมา 3 สัปดาห์แล้วผมเดี๋ยวเหลืออีก 4 แมตช์สุดท้ายนี่พบกันในสัปดาห์ถัดไปหรือว่า EP ถัดไปนะผมที่ 10 คนสุดท้ายที่เราจะมาเจอกันนะผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ